สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ต้อนรับ เข้าสู่ช่อง I'mJay นะครับ วันนี้เราจะพามารีวิวของแต่งทิ้งท้ายปีกันนะครับผม ก็ ต้องบอกเลยว่าของแต่งเนี่ยไม่ได้มีอะไรอัปเดตเยอะนะ ต้องพูดตรงนี้เลยนะครับ เพราะว่า เอ่อปีนี้ค่อนข้างใช้เงินเยอะนะครับ เลยไม่ได้แต่งอะไรเลย อ่า ก็จะพามาดูคร่าวๆแล้วกัน ก็จะเสียงรบกวนนกอะไรเต็มเลยแถวนี้ไม่รู้เสียงคลิปมันจะออกมาดีไหมพยายามตะโกนอยู่ตอนนี้ ตะโกน พูดนะครับ ตอนนี้ตะโกนพูดให้มันใกล้ไมค์ที่สุดจะได้ไม่ต้องแบบ อัดใหม่นะ <laughs> โอเค ก็ตอนนี้ผมอยู่กับ Yamaha อาร์ หก คันดีคันเดิมนะครับ ที่ใช้งานมาตลอด สี่ ปีจะเข้าปีที่ ห้า แล้วนะครับสำหรับเจ้า Yamaha อาร์ ซิก เนาะก็ไม่ได้มีอะไร ปรับเปลี่ยนเยอะนะครับ นอกจากสติกเกอร์นั่นเอง ก็ส่วนใหญ่ เอ่อผม ทำงานเกี่ยวกับสติกเกอร์นะครับ ก็จะมีพวกลายใหม่ๆเข้ามานะครับ ทุกคนก็จะเห็นทุกปีเลย ปีใหม่ๆ ลายใหม่ๆมาตลอดนะครับ ก็จะไม่ค่อยใช้ลายเดิมนานสักเท่าไหร่ อันนี้ก็เพิ่งเปลี่ยนเมื่อ อ่า สองสามเดือนที่ผ่านมานะครับ ก็ถามว่าลายเก่ามันมีปัญหาหรือว่ามีอะไรหรือเปล่า ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะทุกคน ก็คือลายเก่าเนี่ยมัน มันก็ยังใช้ได้ปกตินะครับ แต่ แต่ทางแบรนด์ ที ที Big Bike Design เนี่ยเขาให้ลายนี้มาเพื่อ เพื่อ present นะครับรถให้กับทางแบรนด์นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าสติกเกอร์ลายนี้มันมีสอง layer นะครับสอง layer บอกเลยว่าสวยงามมากนะครับสอง layer ก็จะเป็น layer ตัวนี้นะครับ ก็จะดูเหมือนสีธรรมดาทั่วไป แต่ความจริงมันคือสะท้อนแสงนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นสะท้อนแสงเหมือนกัน ตรงไหนที่เป็นลายแบบนี้จะเป็นสะท้อนแสงหมดเลยนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ก็กล้องสีผมมันเพี้ยนนิดนึงนะครับ ต้องขออภัยด้วยเวลาถ่ายใกล้พอดีว่าวันนี้ แสงมันแปลกๆเหมือนกันนะครับ วันนี้แดดไม่มีก็เลยเวลาถ่ายกล้องมันอาจจะมีสีเพี้ยนบ้างนะครับ บางทีก็เข้มบางทีก็อาจจะอ่อนบ้างนะครับ ต้องขออภัยด้วย อ่า แล้วก็ สติกเกอร์ใช่ไหมสติกเกอร์ ที ที Big Bike Design นะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็น ลายใหม่ อันนี้ก็จะเป็นแบบใส นะ อันนี้เป็นแบบใส แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเนทับอีกทีหนึ่ง นะครับ คอนเซปต์มันจะออก Transformer หน่อยนะครับ แต่ไม่ใช่มาจาก Transformer นะ มันเป็นแบบ เอ่อเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรดี โชว์เครื่องในอะไรประมาณนี้หรือเปล่า เพราะว่าเนี่ยมันเป็นเหมือนสี่สูบเรียงอยู่ตรงเนี้ยนะเห็นไหมเห็นไหมมันเหมือนเหมือนสี่สูบเรียง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นภายในของรถนะครับ พวก สายไฟคอท่ออะไรต่างๆเนี่ยมันมันเหมือนมากเลยนะเอาจริงๆผมก็ไม่รู้ว่าลายมันมาจากความแนวคิดของพี่เขาแหละนะครับ ของพี่ต้น ที ที Big Bike Design นะฮะ ก็เป็นแรงบันดาลใจอะไรสักอย่างหนึ่งพี่เขาเลยทำลายนี้ออกมา อ่าลายนี้ออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็อีกอย่างที่อัปเดตเข้ามานะครับสำหรับเจ้า Yamaha อาร์ ซิก ก็คือ การ์ดแฮนด์นะครับ อันนี้ไม่ได้ทำคลิปครับ บอกเลยว่าลืมนะครับ บอกตามตรงว่าลืมทำคลิปตอนนั้น นะครับสำหรับตัวการ์ดแฮนด์นะ ก็เป็นของงาน อาร์ จี บี นะครับสองข้าง แต่อันนี้ผมใส่ข้างเดียวไง ผมใส่ข้างเดียวเพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องใส่สองข้างอะไม่ได้เอาไปแข่งอะไรขนาดนั้นนะครับ กันเบรกก็พอ เอาเป็นว่ากันคนเกี่ยวเบรกเวลาออกทริปแล้วกันนะครับ อ่า กันคนเกี่ยวเบรก ก็จะมีอัปเดตสติกเกอร์ใส่การ์ดแฮนด์นะครับ แล้วก็ที่เหมือนเหมือนเดิมก็คือ อ่า การเบรกนะครับ การเบรกเหมือนเดิม ซี เอ็น ซี นะครับ แล้วก็อุดกระจกเหมือนเดิมนะครับ อุดกระจกเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสติกเกอร์ ส่วนชุดหน้ามันก็จะเป็นคาร์บอนเหมือนเดิมนะรถผม นี่ คาร์บอนของ อาร์ พี เอ็ม เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร ก็ยังเหมือนเหมือนเดิมอยู่นะครับ รถผม อ่า แล้วก็จุ๊บลมนะครับ จุ๊บลมนี่ก็ไม่ได้รีวิวเหมือนกัน เดี๋ยวผมต้องขออนุญาตขยับรถก่อนนะทุกคน ของแต่งนะครับ งาน บี เค Moto นะครับ นี่จุ๊บลมแต่งตัวนี้ อ่า จุ๊บลม ของเดิม อาร์ ซิก ไม่มีให้นะครับ ของเดิม อาร์ หก ไม่มีให้นะครับสำหรับจุ๊บลมแบบเอียงข้างนะครับ ถ้าเป็น Honda นี่ให้จุ๊บลมเอียงข้างมาเลยแต่ อาร์ หก นี่ให้จุ๊บลมแบบตรงๆมานะครับ มันจะเป็นตรงๆแบบนี้ ตรงๆขึ้นมาให้เราเอามือเข้าไปสอดแล้วก็เติมลมนะครับ ซึ่งมันลำบากมาก ผมก็เลยจัดตัวนี้มาประมาณ สี่ร้อย กว่าบาทนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบ ช่วงนี้มันมีโปรอยู่นะ ใครจะซื้อก็รีบไปซื้อนะครับของ บี เค Moto นะครับ มีหลายสีนะ สีแดง สีดำ สี อะไรลองสอบถามเขาได้นะครับ มัน มัน มันมีเยอะอยู่นะสำหรับ จุ๊บลมนะครับ ก็จะเป็นหน้าหลังเลย นี่หน้าหลังนะครับ อ่า เป็นหน้าหลังแบบนี้เลยสำหรับจุ๊บลมนะครับ ก็ใครที่จะใส่นะครับ มันต้อง ถ้าผมจะไม่ผิดมันต้องใส่ด้านในนะ แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยก็จะหมุนขันเข้าอีกทีหนึ่งมันจะเป็นตัวล็อกข้างในเพื่อให้อากาศมันลงนะครับ อ่ะไม่ลงลึกแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่ามันต้องถอดยางเพื่อทำนะครับ ถอดยางเพื่อทำเพื่อใส่ตัวนี้ เพราะว่าตอนผมเปลี่ยนนะมันเปลี่ยนพร้อมเปลี่ยนยางดันลอปอัลฟาสิบสี่จากสปอนเซอร์นั่นเองนะครับ ก็เลยได้เลิกเปลี่ยนพร้อมกันเลยทีเดียวนะครับ อ่า ก็สติกเกอร์ยังแต่งเลย อ่ะนี่สติกเกอร์แต่งนะครับ อันนี้ก็ โอ ซี Racing ก็แต่งเหมือนกันนะครับ ถามว่าทำไมไม่ใส่ล้อแท้ตอนนี้ก็ยังไม่มีตังค์นะครับ จะใส่ทำไมตอนนี้ เออ ล้อเดิมมันก็เบาอยู่แล้ว มันไม่ได้หนักอะไรเลยนะครับ มันก็ต่างกันแค่ความสวยงามแค่นั้นเอง ส่วนที่อยู่เหมือนเดิมก็เป็นการสะบัดนะครับ การสะบัดก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมเหมือนเดิม ยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นตัวไหนอะไรยังไงนะครับ ยังใช้ของเดิมอยู่ แล้วก็ยังเป็น อ่า กาด กาดคาร์บอนนะครับ กันรอยถังนั่นเอง ยังใช้ของเดิมอยู่นะครับ อันนี้ของเดิมเหมือนกัน จากปีที่แล้ว แล้วก็ท้ายนะครับ ท้ายยังเป็นท้ายเดิมอยู่แค่เอาไปหุ้มนะครับ ไม่ใช่ท้ายเดิมสิ ต้องเรียกว่าท้าย อ่า ตูดมดนะครับ เขาเรียกตูดมดเนาะ อ่า เขาเรียกตูดมดนะครับ สำหรับตัวนี้ก็เหมือนเดิม เอาไปหุ้มสติกเกอร์เฉยๆนะครับ ไม่ได้หุ้มคาร์บอนอะไรแต่อย่างใด อ่า ก็ยังเป็นเหมือนเดิม อ่า สำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนไฟเลี้ยวใหม่นะครับ อันนี้ก็พิการไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมล้างรถแล้วไปสะกิดมันแล้วมันหลุดนะครับ เดี๋ยวก็ไปแก้ไขใหม่ สำ <laughs> หรับอันนี้ สำหรับไอ้ตัวนี้นะครับ มันก็หลุดอยู่ครับ ทำปฐมพยาบาลเบื้องต้นไว้ให้มันละ อ่า เดี๋ยวค่อยทำใหม่นะครับ แล้วก็ท่อนะครับ ยังเป็นท่อตัวเดิมอยู่ ท่อ Akrapovic นะครับ slip-on นะครับ ไม่ใช่ full นะฮะ ถามว่ามันต่างกันยังไงนะครับสำหรับ full กับไม่ full นะครับ ถ้าไม่ full มันจะเป็นตัวนี้นะครับ จะเป็นตัว เอ่อเขาเรียกว่า servo นะครับ เปิดปิดกับคันเร่งนะครับ มันจะทำงานร่วมกับคันเร่งนะครับ เวลาเราเปิดตามรอบ ถ้าเปิดรอบที่ต่ำมันก็จะปิดแบบอารมณ์ประมาณนี้ครับ พอรอบสูงมันก็จะเปิดตรง พอรอบต่ำมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เวลาเราเร่งคันเร่งก็จะแล้วแต่เราจะเร่งมากน้อยแค่ไหนนะ ตามมือเราเลย ถามว่ามันดีไงนะครับ มันดีตรงที่ว่ามันเบานะครับ มันเบาตามมือเรานะครับ เสียงไม่ดังมาก ตำรวจไม่จับแน่นอน อ่าสำหรับตัวนี้ เขาตรวจ อาร์ พี เอ็ม ก็ซวยนะ อันเนี้ยพูดตามตรงถ้าตรวจ อาร์ พี เอ็ม ก็ซวยนะครับ ดูดิ โอ้โห รถโคตรเยอะเลย ก็คือตรวจตาม อาร์ พี เอ็ม ก็คือแบบว่าพี่ตำรวจเขาไปเบิ้ลเช็ค เอ่อ ไม่ใช่ อาร์ พี เอ็ม ดิ เขาเรียกว่าเช็คเสียงเนาะ เดซิเบล ขออภัยครับ เช็คเดซิเบลก็โดนนะ เพราะว่ามันเปิดคันเร่งเยอะนะครับ ทำให้เสียงเนี่ยมันอาจจะสูงมากนะครับ ยังไงก็โดนนะ แต่ที่ไม่โดนหมายถึงว่าเวลาเราขับไม่ได้รอบสูงมากในเมืองเนี่ย พี่ตำรวจไม่มองนะ มันเงียบสำหรับท่อใบนี้ อ่า แล้วก็มี อืม อันนี้ก็อยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ไม่ได้ติดทะเบียน ทะเบียนมันล็อกไม่ได้นะครับ ก็เลยยังไม่ใส่ อาจจะมีดราม่านิดนึงตรงนี้ ขออภัยด้วยนะครับ อ่ะ ก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วเออ ไอไอเนี่ยมีคนถามอยู่แต่ผมหาวาร์ปให้ไม่ได้จริงๆว่ะ ไอตัว ไอตัวเนี้ย มันเป็นสะท้อนแสงนะนะ เขาเรียกว่าสติกเกอร์ติดจานเบรกนะครับ เหมือนจานแต่ง จานแต่งเลยนะฮะ ก็ ผมว่าสวยนะ เวลามันสะท้อนแสงตอนคืนมันก็มีประโยชน์ด้วยนะครับ มันไม่ใช่แบบว่าเป็นสีธรรมดาเฉยๆแบบสีสติกเกอร์ทั่วไปเนาะ มันสามารถทำให้แบบคนรอบๆเห็นได้นะครับ เวลารถไฟเขาส่องมาเขาเห็นว่าเราออกจากซอยอย่างเงี้ย อ่า แล้วก็มียางที่แต่งเลยนะครับ เป็นยาง Dunlop Alpha สิบสี่ นะครับ นี่ มองเห็นไหม Dunlop Sport Max Alpha สิบสี่ นะครับ ตัวนี้ก็ชื่นชอบมากๆนะครับสำหรับตัวนี้ถ้าใช้บนถนนนะ ผมบอกเลยว่ามันเป็นยางที่ค่อนข้าง work นะครับ work มาก แล้วก็ถ้าใช้ในสนามก็ work เหมือนกันนะครับ แต่ต้องบอกตามตรงว่าถ้าใช้ในสนามที่เป็น track day เนี่ยโอเคใช้ได้นะครับ แต่ถ้าใช้แบบว่าในการแข่งขันเนี่ยใช้ไม่ได้ต้องคงไปใช้ยาง slick กันแทนเนาะสำหรับยาง Dunlop Alpha สิบสี่ นะครับ โอเค รวมๆคร่าวๆมีประมาณนี้ถามว่าปีหน้ามีแผนอะไรไหมพี่ ผมเห็นพี่รถเดิมมานานแล้วพี่ไม่แต่งอะไรเลยอะไรแบบเนี้ย ก็จะบอกตามตรงว่าปีหน้าจะไป อ่าลองลงสนามไปลองแข่งรถนะครับ ก่อนที่จะเป็นเปลี่ยนเลยก็จะเป็นไอตัว ตัวนี้นะครับ เขาเรียกกันว่าพักเท้าแต้งนะครับ พักเท้าแต้งนะครับ ก็จะเปลี่ยนใหม่ เพราะว่า เพราะว่าถ้านั่งเดิมมันต่ำนะครับ ถ้าจะไปลงสนามนะครับ มันต้องสูงกว่านี้หน่อยนึงนะครับ เพื่อให้ท่านั่งเนี่ยมันโอเคมัน work นะครับ เวลา lean โค้งนะครับ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ที่จะใส่เลยก็คือถังโหนกนะครับ แล้วก็อกล่างนะครับ ถังโหนกตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูว่าคร่าวๆใส่ถังโหนกอกล่างรถผมมันจะหล่อแค่ไหนนะครับ แต่เป็นสติกเกอร์ลายเก่านะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นอกล่างที่ต้องเปลี่ยนนะครับ จริงๆไม่ใส่ก็สวยนะเหมือน อาร์ วัน เลยถ้าถอดออก แต่ผมไม่อยากถอดเฉยๆนะครับ ว่าอะไรรู้ไหมทุกคน เพราะว่าไอ้คอท่อมันเน่ามากเลย ยังไม่ได้ทำนะครับ โชว์คอท่ออะไรอย่างเงี้ย อ่า <laughs> แล้วอีกอย่างที่จะเปลี่ยนเลยคือผ้าเบรกกับยางนะครับ แล้วก็ service รถเต็มระบบไปเลยนะครับ เพื่อปีหน้านะครับ ก็ผ้าเบรกมันต้องเปลี่ยนแล้วนะครับ จริงๆก็มันยังใช้ได้เหลือแต่ถ้าเกิดเอาไปขี่สนามมันมันเฟดง่ายนะครับสำหรับเบรกเดิมก็เปลี่ยนดีกว่านะครับ อ่าเปลี่ยนดีกว่า ถามว่าปงปั๊มจะเปลี่ยนไหมก็ ขี่ของเดิมให้มันรู้ limit ก่อนนะครับถ้าขี่ของเดิมแล้วผมรู้ limit ผมก็โอเคถ้าของเดิมมันไม่อยู่จริงๆผมก็เปลี่ยนนะครับ เอาเป็นว่าลองของเดิมก่อนนะครับของเดิมมันดีมากน้อยแค่ไหนก็ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะแต่ส่วนใหญ่นักแข่งเขาจะใช้ปั๊มเดิมกันแล้วก็เปลี่ยนผ้าเบรก แล้วแล้วก็ไล่สายเบรกกันแล้วส่วนใหญ่ไม่ค่อยเปลี่ยนอะไรเยอะหรอกนะครับถ้าเป็นรถสต็อก โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Yamaha อาร์ หก ผมก็ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับก็ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ขี่นะครับ ทำแต่งานนะไม่ค่อยได้ขี่ไม่มีเวลาขี่หรอก เอ่อก็เดี๋ยวปีหน้าว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับโปรเจกต์ นะครับ ก็ ใครที่สนใจผมมีวาร์ปอยู่ใต้คลิปนะพวกของแต่งผมจะทิ้งวาร์ปไว้ใต้คลิปนะครับว่ามีอะไรบ้างนะก็ใครที่จะสั่งซื้อตามผมก็ ไปสั่งซื้อได้ในแอปสีอะไรก็ตามนะครับผมทิ้งไว้ในนั้นแหละนะครับแล้วก็ไปจัดได้เลย นะก็ของแต่งผมมีประมาณนี้นะครับไม่ได้แต่งอะไรเยอะไม่ไม่ไม่ได้แบบ เงินเหลือขนาดนั้นนะครับเก็บตังค์ไว้กินข้าวกินปลาดีกว่านะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ